มีการพูดคุยกันค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ finalize ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะเป็นท่านไหนนะคะ แล้วก็คิดว่าในพรรคก้าวไกลเองก็มีสสหลายท่านที่มีความเหมาะสมนะคะที่จะดำรงตำแหน่งนี้
ก้าวไกล ไม่ควรกินรวบ เล่นสลากกินแบ่งเป็นหรือเปล่านะถ้า พรรคก้าวไกลยังดื้อดันนะ ถ้าสมมุติว่าพรรคพื่อไทยไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคุณเดินไปไม่ได้อยู่ดี
ทั้งผู้ประกอบการแรงงานนะคะให้สามารถที่จะเติบโตไปข้างหน้าได้ในขณะเดียวกันก็ต้องลด นั่นก็คือสามวาระที่พรรคก้าวไกลอยากที่จะผลักดันให้ได้นะคะแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมี
ร่วม ถ้า พรรคก้าวไกลยังดื้อ ถ้าสมมุติว่าพรรคพื่อไทยไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคุณเดินไป
ต่อกรณีประธานสภานะคะพรรคก้าวไกลแล้วก็ยืนยันว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีตำแหน่งของประธานสภาไว้กับพรรคก้าวไกลนะคะเพราะว่านอกเหนือไปจากการที่จะต้องใช้อำนาจของฝ่ายบริหารแล้วเรายังมีอีกสามวาระนะคะที่จำเป็นที่จะต้องได้ตำแหน่งที่เป็นประมุขในฝ่ายนิติบัญญัติเช่นเดียวกันที่ผ่านมาสี่ปีเราน่าจะเห็นแล้วว่าตำแหน่งของประธานสภาเนี่ยมีความสำคัญมากแค่ไหนในการที่จะอำนวยความสะดวกหรือว่าขัดขวางการออกกฎหมายเพื่อประโยชน์ของประชาชนนะคะเราจึงจำเป็นว่าจำเป็นที่จะต้องมีตรงนี้นะคะร่างของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกเลือกตั้งนะคะซึ่งเรื่องนี้เป็นวาระสำคัญที่พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคเห็นร่วมตรงกันแล้วก็ถูกบรรจุไว้ใน เอ็ม โอ ยู ของพรรคร่วมด้วยเช่นเดียวกันถ้าจะทำภารกิจนี้ให้ลุล่วงต้องมีการประชุมรัฐสภาอีกหลายครั้งนะคะจำเป็นที่จะต้องมีประธานรัฐสภาที่มีเจตจำนงที่แน่วแน่อยากที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราจึงจะสามารถที่จะทำภารกิจนี้ให้ลุล่วงได้นะคะดิฉันก็ยังมั่นใจว่ายังไงพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะอยู่ร่วมรัฐบาลกับเราต่อไม่ว่าจะมีตำแหน่งประธานสภาหรือไม่ก็ตามค่ะ ผลักดันให้เกิดรัฐสภาที่โปร่งใสแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ ที่ผ่านมาก็จะได้ยินมาบ้างนะคะแต่ว่า ในเรื่องของการที่เราผลักดันให้มีการถ่ายทอดสดการประชุมในชั้นกรรมาธิการนะคะซึ่งหลายๆ ครั้งเนี่ยเราก็ได้รับการต่อต้านซึ่งเราไม่เห็นความจำเป็นว่าการประชุมกรรมาธิการเนี่ยจำเป็นไม่จำเป็นที่จะต้องมีการถ่ายทอดสดดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวาระที่เราจะสามารถทำให้รัฐรัฐสภาเกิดความโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้อย่างเข้มข้นนะคะก็จะเสมือนกับการที่เราถ่ายทอดสดการประชุมสภานะคะก็จะมีการถ่ายทอดสดการประชุมกรรมาธิการแล้วก็อนุกรรมาธิการเช่นเดียวกันนะคะเราจะส่งเสริมการทำงานของสำนักงานงบประมาณรัฐสภาหรือว่า พี บี โอ นะคะซึ่งจะเป็นแขนขาที่สำคัญสำหรับฝ่ายนิติบัญญัติในการตรวจสอบงบประมาณของรัฐบาลนะคะ เรื่องของสภาเยาวชนนะคะซึ่งเราก็บรรจุไว้เป็นนโยบายหนึ่งของพรรคก้าวไกลเช่นเดียวกันที่จะมีการจัดตั้งสภาเยาวชนขึ้นมาเพื่อรับฟังเสียงของเยาวชนที่อาจจะยังไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งในในปัจจุบันนะคะแต่ว่าเสียงของพวกเขาก็มีความสำคัญแล้วก็จำเป็นที่จะต้องจัดตั้งแล้วก็มีที่ทางเพื่อให้เขาได้แสดงออกนะคะโดยที่ตัวสภาเยาวชนนี้จะต้องขึ้นตรงกับสำนักงานเลขาเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะ จำนวนสสนะคะที่มีลดลงนะคะจากการประกาศของกกต.เมื่อวานนี้นะคะ จำนวนสสเขตของพรรคก้าวไกลที่ปรากฏตามเว็บไซต์ของกกต.ลดลงจากหนึ่งร้อยสิบสามที่นั่งเหลือหนึ่งร้อยสิบสองที่นั่งนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราเห็นข้อผิดพลาดตรงนี้อยู่แล้วนะคะถ้าเราได้ดูการประกาศผลในหน้าเว็บไซต์ของพรรคก้าวไกลเราก็ยังยืนยันจำนวนตัวเลขของสสเขตที่หนึ่งร้อยสิบสองที่นั่งและสสบัญชีรายชื่อสามสิบเก้าที่นั่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นการคลายกังวลแล้วก็ทำให้ตัวเลขตรงกันมากขึ้นเมื่อกกต.ได้แก้ไขข้อผิดพลาดในส่วนของสสเขตในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะก็เท่ากับว่าตอนนี้สสจำนวนสสที่ของพรรคก้าวไกลจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งนะคะ ฉันคิดว่าหลายๆผู้ประกอบการก็คงจะมีความกังวลใจนะคะในเรื่องของต้นทุนที่จะสูงขึ้นนะคะแต่ว่าเราก็ยังคงเดินหน้ายืนยันนะคะว่าจะมีมาตรการที่จะมาช่วยเหลือเยียวยาอย่างเหมาะสมแน่นอนว่า หลายหลายบริษัทอาจจะยังคงกังวลนะคะว่าการเยียวยาจะไม่เพียงพออย่างไรเนี่ยเรายังคงที่จะเปิดรับฟังความคิดเห็นว่าจะทำอย่างไรที่จะสามารถที่จะเดินหน้าไปพร้อมๆกันได้เมื่อค่าแรงต้องเพิ่มขึ้นค่ะ การที่ระบุว่าจะนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดผ่านการออกประกาศของกระทรวงสาธารณสุขแล้วเนี่ยผลจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องขอยืนยันว่าการที่ออกประกาศโดยประกาศกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้เจ้าพนักงานยาเสพติดทั้งตำรวจแล้วก็ปปสสามารถที่จะทำงานตรงนี้ได้อย่างเต็มที่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็เข้าใจถึงความกังวลนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าการคุ้มครองไม่ได้จะคุ้มครองแต่เฉพาะประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากนโยบายนี้ในรัฐบาลที่ผ่านมา แต่รวมไปถึงคุ้มครองผู้ประกอบการนะคะ ผู้ปลูกนะคะ ที่เขาก็ทำถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ เพียงแต่ว่าเนื่องจากว่านโยบายนี้มันเกิดการสุดเกิดสุญญากาศเกิดขึ้น แล้วก็ยังไม่มีกฎหมายออกมาควบคุมได้อย่างทันท่วงทีนะคะ เราจำเป็นที่ต้องคุ้มครองผู้ประกอบการผู้ปลูกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ต้องขอยืนยันว่าจะดูแลไม่ให้เกิดผลกระทบนะคะ กับผู้ที่ทำถูกต้องตามกฎหมายณเวลานี้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอให้วางใจนะคะ